มาดูในเรื่องของแผน นะครับแผนของเรานะครับในผังที่1นะครับเป็นอย่างไรนะครับ ขอเคลียร์กระดานก่อนนะครับ นะครับตรงนี้ นะครับสมมุติว่า ท่านเข้าไปในผังที่1 รหัส นะครับด้วยเงิน50 บาทแล้วก็บวกกับเงินที่อยู่ในระบบ50 บาทนะครับท่านสมัครเข้ามาในผังหนึ่งนะครับ50 บาท เม็ดนี้กำลังเข้าไปอยู่ในผังที่1นะครับ แล้วเม็ดนี้นะครับเมื่อเข้าไปอยู่ในผังที่1นะครับเงินของท่านซึ่งในเม็ดนี้ที่มีอยู่50 บาทนะครับเมื่อเข้าไปอยู่ในผังที่1เงินในจำนวนนี้จะหายไปทั้งจำนวน เพื่อที่จะให้ระบบมันหมุนได้ตามระบบ นะเพราะฉะนั้นท่านเข้ามาใหม่ปุ๊บท่านจะต้องเงินของท่านนะครับ กระจายไปช่วยระบบก่อน นะครับเพราะฉะนั้นท่านจะ หมดไป50 บาทแต่ท่านยังลืมนะท่านยังมีอยู่อีก50 บาท เมื่อกี้นี้ นะครับเพราะท่านได้จาก จากคนที่ต่อใต้ท่านเมื่อกี้เนี่ยสมมติว่าแพ็กเกจที่1เนี่ยนะครับ มีคนมาต่อกันเองของท่านนะครับรหัสที่ต่อเองของท่านเมื่อกี้ท่านมีอยู่50 บาทนะครับและของท่านในรหัสตัวนี้ก็ยังมีอยู่อีก50 บาทถูกต้องไหมครับ นะครับยังอยู่อีก50 บาทเพราะฉะนั้นเข้ามาปุ๊บท่านจะเข้ามาด้วยเงิน100 บาท นะครับตรงนี้จะเข้ามาด้วยเงิน100 บาทหมายความว่าท่านได้ค่าแนะนำมา2 คน ถูกต้องไหมครับจากนอกผังเมื่อกี้เนี่ยแนะนำมาเองเนี่ยนะครับในแพ็กเกจที่1เนี่ยนะครับ ท่านมีอยู่50 บาทนะครับและ50 บาทเนี่ยจะหายไป นะครับหายไปก็เลยหมายความว่าท่านจะคงเหลืออยู่ที่50 บาท รายได้ของท่านจะเหลืออยู่ที่50 บาทแต่50 บาทนี้ถูกกระจายขึ้นไป นะครับกระจายไปไหน50 บาทนี้ นะครับไอ้50 บาทนี้คงอยู่นะครับยังคงอยู่ที่ผังนะครับถือว่าเป็นรายได้ที่ท่านแนะนำมานะอันนี้คงอยู่ แต่50นี้หายไปไหนบ้างนะแบ่งออกเป็น2ส่วน เงินของรหัสแรกที่ท่านเข้ามานะครับ แบ่งออกเป็น2ส่วน นะครับ50นี้นะครับแบ่งออกเป็น2ส่วนตามนี้นะครับเข้ามานี่เลย นะครับ เข้ามานี่2.50 บาท เข้ามาตรงนี้2.50 บาท นะครับมาอยู่ตรงนี้47.50 บาท 47.50 บาทหรือ47.50 บาท นะครับ2.50 บาทนี้คือว่าเข้าบริษัท เข้าบริษัทเพื่อที่บริษัทจะเอาไปพัฒนาในเรื่องของแพลตฟอร์ม นะครับ50 บาทนี้นะครับ เข้าบริษัทแค่2.50 บาทหรือ 5% 5% นะครับเพื่อที่จะเอาไปดูแลในเรื่องของแพลตฟอร์มนะครับจ้างสมาชิกจ้างพนักงานดูแลค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าออฟฟิศอะไรต่างๆเพื่อที่จะดูแลระบบให้ระบบนี้ยังคงอยู่นะครับคือว่าขอไปเป็นเพื่อที่จะเอาไปบริหารจัดการของบริษัทนะครับส่วน 47.50 บาทตีคือ 95% ของเงิน50 บาท นะครับของเงิน50 บาท นะครับบริษัทเอาแค่ 5% นะครับอันนี้คือผังหนึ่งนะครับผังหนึ่ง พอท่านเข้ามา50นะครับ47 บาทนี่คือเป็นของสมาชิกเลยนะครับ คืนให้กับสมาชิกโดยทันที เมื่อท่านเข้าระบบคืนให้กับสมาชิกโดยทันที ถ้า เป็นแชร์ลูกโซ่นะครับถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่คือ เงินจำนวนนี้ครับจะไปอยู่ที่บริษัทและกองอยู่ที่บริษัท นะครับจะกองเอาพี่ก๊อฟทำไมก้มขนาดนั้น <laughs> กูบังกล้องนะครับเงินตัวนี้คืนให้กับสมาชิกไปในระบบทันทีไม่เอามากองไว้ที่บริษัท นะครับไม่ใช่ว่าบริษัทจะเอาไปเทรดจะเอาไปอะไรไปทำการใดๆให้เงินมันงอกเงย แล้วไปจ่ายคืนไม่ใช่บริษัทคืน 47.50 บาททันทีจะไม่ถือเงินของสมาชิกไว้นะครับสมาชิกก็จะ ได้ point ซึ่งเป็น point ซึ่งเรียกว่า BC BC ก็คือ Base Coin Base Coin 1 Base Coin เท่ากับ1 บาท คืออัตรา1ต่อ1นะครับอัตรา1ต่อ1นะครับ เพราะ Base Coin ก็เหมือนกับเป็นแต้มซึ่งอยู่ในระบบนะครับเราเอาเงินมาแลกเพื่อเป็นแต้มเวลาที่ท่านจะถอนท่านก็ถอนแต้มออกมาเป็นเงินบาทเทียบ1ต่อ1นะครับท่านสอน50 BC นะครับบริษัทก็จะโอนให้ท่านคืน50 บาทจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นแต้มเพื่อที่จะสามารถโยกย้ายถ่ายเทไปในระบบนะครับเพราะเป็นตัวเลขก็เลยเป็นแต้ม นะครับท่านซื้อเข้ามานะครับ50 บาท50 บาทนี้ก็จะเป็น50 BC 50 BC นี้ก็แตกออกเป็นมาอย่างนี้นะครับ 2.50 BC 47.50 BC นะครับก็ตีเป็นบาทไปเลยนะครับบาทก็มันมาอัตราส่วนเท่ากัน นะครับเพราะว่าเดี๋ยวท่านออกถอนก็ออกมาเป็นบาทอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับ แล้ว47.50 บาทตัวนี้ แบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับแบ่งออกเป็น2ส่วน โอเค นะครับแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนแรก25 บาท อีกส่วนหนึ่ง22 บาท 50 สตางค์ นะครับ22.50 บาท สองส่วนรวมกันเป็นเงิน47 บาทในตัวนี้ นะครับ25 บาทนี้คือไปไหน นะครับ25 บาทนี้ เป็นค่าแนะนำ เป็นค่าแนะนำจ่ายย้อนไปให้กับคนที่พาท่านสมัครมา เขาใช้ username ของผู้แนะนำใช่ไหมฮะเงินตัวนี้จะไปจ่ายให้กับผู้แนะนำ25 บาท นะครับจ่ายให้กับผู้นำ25 บาท แล้วเหลืออีก22.50 บาทเขาเรียกว่าค่ารันระบบ ค่ารันระบบนะครับค่าแนะนำนี้ จะได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ครั้งเดียวเท่านั้นตอนที่เราสมัครผ่านหน้าสมัครที่ผู้แนะนำสมัครซื้อหน้าสมัครมาให้ท่านนะเพราะนั้นค่าแนะนำจะได้25 บาทและได้แค่ครั้งแรกเท่านั้นนะครับในเดือนที่2ที่3ที่4ไม่ได้ นะครับได้ครั้งแรกเท่านั้นนะครับแล้วตัวนี้ได้ค่ารันระบบค่ารันระบบนี้คือหัวใจของระบบ คือหัวใจของระบบ เพราะว่าเงินนี้ จะเป็นการช่วยเหลือนะครับจะเป็นการช่วยเหลือคือเป็นค่ารันระบบที่ให้ระบบมีเงินหมุนเวียนอยู่ในระบบที่เอามาจ่ายเป็นรายได้ให้กับสมาชิก สมมุติ นะครับ เดี๋ยวจะหมุนกล้องตามนิดนึงนะครับ โอเค นะครับสมมติอยู่นี่นะครับผังองค์กรก่อนผังองค์กรรวม ผังรวม นะครับมางี้นะครับสมมติผังรวมอย่างนี้ สมมติว่าแล้วเราเข้ามาต่อตรงนี้สมมติเราเป็นคนนี้เราอันนี้คือตัวเรา นะครับนี่คือตัวเรานะครับ เราเข้ามาปุ๊บ เงิน22.50 บาท นะครับ22.50 บาท จะจ่ายขึ้นไปข้างบนนี้ จ่ายมานี่นะครับที่อยู่บนตัวเรา อยู่บนหัวเรา นะครับที่อยู่บนหัวเรานี้นะครับชั้นละ1.50 บาท 1.50 บาท 1.50 บาท จ่ายไปนะครับ รวมทั้งหมด15ชั้น15ชั้น นะครับแต่ตรงนี้ท่านเข้ามาเห็นนะครับผังองค์กรในนี้เป็นผังองค์กรรวมไปนะครับและเพิ่งเกิดใหม่ด้วยเพราะยังมีไม่กี่รหัสนะครับแล้วท่านเข้ามาอยู่เนี้ย22.50 บาทตัวนี้นะครับ22.50 บาทตัวนี้นะครับกำลังจะไปนะครับ นะครับกำลังจะไปนะครับมันจะไปนี่1.50 บาทไปนี่1.50 บาทไปนี่1.50 บาท แล้วจ่ายเป็นกลางอากาศอีก เดี๋ยวกลางอากาศมาดูว่าตรงนี้จริงๆจะต้องเป็นในส่วนของบริษัทที่จะได้เพราะว่าจ่ายไม่ครบเพราะว่าในไผ่หนึ่งท่านเข้ามาปุ๊บค่ารันระบบจะต้องจ่ายขึ้นไป15ชั้นจ่ายขึ้นไป15ชั้นแต่ต้นๆเนี่ยจ่ายไม่กี่ชั้น จ่ายนี่บาท50จ่ายนี่บาท50จ่ายนี่บาท50ถ้าเป็น15ชั้นจะเป็นเงินอยู่ที่22.50 บาทท่านกดเครื่องคิดเลขตามด้วยก็ได้นะครับเอา15ไปคูณกับ 1.5 จะเป็น 22.5 นะครับท่านก็จ่ายไปตามนี้ จ่ายมานี่จ่ายมานี่ นะครับสมมติว่ามีคนเข้ามา ต่อจากท่านเลยสมมติว่านายเอเข้ามานะครับ22.50 บาทของนายเอก็จะเข้าเป็นค่าระบบ25 บาท ของนายเอก็ไปจ่ายให้กับผู้แนะนำ user ของผู้แนะนำเขา นะครับ และ2.50 บาทเข้าบริษัทก็รวม50 บาทพอดีนะครับนายเอเข้ามานายเอก็ต้องจ่ายหนี้บาท50นายเอก็ต้องจ่ายหนี้บาท50นายเอก็มาจ่ายหนี้อีกบาท50ตัวนี้เรียกว่าค่ารันระบบ นะครับเรียกว่าค่ารันระบบนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะเข้ามาในระบบนี้ท่านจะมีเงินคงค้างอยู่ในผังที่1 50 บาทแต่50 บาทของตัวรหัสตัวนั้นของท่านหายไปตามระบบคือเข้าบริษัท เข้าไปค่าแนะนำนะครับแล้วก็ค่ารันระบบเพราะฉะนั้นตัวท่านจะเหลืออยู่ที่50 บาท นะครับเงินยังเหลืออยู่นะครับอยู่ที่50 บาทต่อ1รหัสของท่านที่เข้ามาทั้งที่จ่ายไปแล้ว เหมือนกับว่าท่านเข้ามา100นะครับแต่ท่านแนะนำ2คนก็เลยคงอยู่50แต่50ของท่านกระจายไปที่ผู้แนะนำกระจายไปที่บริษัทแล้วก็จ่ายเป็นค่ารันระบบนะครับขอให้ทุกท่านเข้าใจในเรื่องของแผนตรงนี้ก่อนนะครับค่ารันระบบจะเป็นอย่างนี้นะครับจ่ายขึ้นไป ในผังที่1ของเราเนี่ยจ่าย15ชั้นนะครับเดี๋ยวในผังที่2จ่าย16ชั้นผังที่3จ่าย17ชั้น นะครับแล้วเดี๋ยวท่านดูว่ารายได้ผังที่1ได้เท่าไหร่แล้วรายได้ผังที่2ได้อีกเท่าไหร่แล้วรายได้ของ ผังที่3ได้อีกเท่าไหร่ นะครับตรงนี้ก่อนนะครับโอเค ต่อ ของเราจะเริ่มต้นแบบเล็กๆเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆท่านจะมีเงินมากขึ้นเพราะว่าจำนวนรหัสเพิ่มทีละ2เท่า2เท่า2เท่า นะครับผมต้องการทำให้ระบบในผังที่1นะครับที่ไปคำนวณตัวระบบในผังที่2และผังที่3ที่จะมาช่วยดันในผังที่1ผมนะครับออกแบบไว้ว่าใน1เดือน นะครับใน1เดือนของผังที่1จะต้องมาต่อ1ชั้นเพราะฉะนั้นทุกๆ1เดือนจะมาต่อให้ท่าน เดือนละชั้น นะครับตามระบบที่ได้วางไว้1เดือน1ชั้นสมมติว่าเดือนแรก ก่อน เดือนละชั้นนะครับเดือนแรกมา2คน ท่านได้กี่บาทครับ 3 บาท บาท50กับบาท50นะครับไอ้ตรงนี้คือสิ่งที่ดีนะครับสิ่งที่ทำให้ท่านแบบว่าถ้าการทำธุรกิจไปเปรียบเทียบเชิงธุรกิจนิดนึงนะครับเวลาท่านทำธุรกิจทุกธุรกิจสิ่งแรกที่ท่านต้องทำคือว่าขอให้คืนทุนได้ไวที่สุด ขอให้คืนทุนได้ไวที่สุดที่เหลือคือกำไรถูกต้องไหมครับระบบของเราสร้างไว้ผังที่หนึ่งของท่านเมื่อกี้เนี่ยครับถูกต้องที่สุดแล้ว เมื่อกี้อย่างนี้ ท่านลง50ใช่ไหมครับ ท่านแนะนำ2คนได้คนละ25ได้คนละ25ท่านแนะนำ2คนนะครับ ได้25 25คือท่านคืนทุนแล้วถูกต้องไหมครับท่านได้50ไปแล้วที่เหลือคือกำไรตรงนี้คือกำไรของท่านอย่างเดียวเลยเพราะตัวท่านได้50ไปแล้ว ได้50เพราะว่าท่านแนะนำไป2คนแล้วถูกไหมครับถึงเข้ามาในระบบในผังที่1ได้ นะครับตัวนี้คือกำไรแล้วนะครับในเดือนที่1มา2รหัสท่านได้บาท50บาท50รวม2รหัสนี้เป็น3บาท ในเดือนที่2ครบรอบมาอีกแล้ว ครบรอบมาอีกแล้วผังที่ทุกคนช่วยกันต่อเอารหัสก็มาช่วยกันต่อในผังรวมมาอีกแล้ว4มาแล้ว4เห็นไหมครับ ของเราฐานยิ่งกว้างยิ่งทำให้ท่านมีรายได้สูงขึ้น ฐานยิ่งกว้างนะครับทำให้ท่านมีรายได้สูงขึ้น นะครับโอเคนะครับทำให้ท่านมีรายได้สูงขึ้นนะครับในเดือนที่2มาอีกแล้วครับ4รหัสนี้บาท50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 เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับบาท50คูณ4ก็เท่ากับ6บาท เห็นไหมครับถามว่าในเดือนที่2ท่านจะได้6บาทไหม นะครับถามว่าได้6บาทไหม คำตอบคือไม่ใช่ท่านจะต้องได้9บาท นะครับเดือนที่2ท่านจะไม่ได้แค่6บาทแต่ในเดือนที่2มาครั้งที่2ท่านไม่4คนท่านได้6บาทแต่ท่านจะได้3บาทนี้ด้วยเพราะเดือนแรกท่านได้3บาทไปแล้วถูกไหมครับ แล้วรหัสพวกนี้ครับ พอเดือนที่2ของเขาเขาจะต้องเสียค่าบริการรายเดือน แต่ค่าเสียค่าบริการรายเดือนถามว่าต้องเติมเงินเข้าไปอีกไหมคำตอบของเราคือไม่ใช่ นะครับไม่ใช่เพราะว่าเสียค่าบริการรายเดือนตรงนี้ครับ เมื่อกี้เข้ามาท่านจะมีอยู่50บาท ถูกต้องไหมครับคู่กับรหัสของท่าน เพราะว่าเงินในรหัสของท่านนั้นกระจายไปหมดแล้ว50แต่ท่านมีสะสมไว้ที่แนะนำคนเข้ามา2คนเพราะนั้นจะมีสะสมอยู่ตรงนี้50นะครับค่าบริการของผังที่1ก็เอาเงินจากในรหัสของท่านนั่นแหละที่มีอยู่นะครับ50บาทตรงนี้ของเราเนี่ยที่ท่านเข้ามาแล้วท่านแนะนำไว้2คน50บาท50บาทนี้จะถูกล็อกไว้เลย ถูกล็อกไว้ ท่านจะยังเบิกไม่ได้ เพราะระบบจะล็อก ระบบสร้างไว้เลยว่าบล็อกไม่ให้ถอนเพื่อที่จะให้ท่านตรงนี้ คงไว้เพื่อที่จะให้ระบบมันเดินไปต่อได้นะครับเพราะว่าค่าบริการรายเดือน ค่าบริการรายเดือนของผังที่หนึ่ง ค่าบริการรายเดือนนะครับ ค่าบริการรายเดือนคือเติมเงินเข้าระบบเพื่อให้ระบบสร้างเงินให้กับเราอีก นะครับสร้างเงินให้กับเราอีกค่าบริการรายเดือนของผังที่หนึ่งอันนี้คือผังที่หนึ่ง ก็คือ25 บาท25 บาทนะครับ ค่าบริการรายเดือนก็คือว่าท่านคงไว้50 บาท หมายความว่าท่านมีเงินที่จะเสียค่าบริการรายเดือนได้ถึง2 เดือนด้วยกันนะครับ2 เดือนด้วยกัน นะครับเพื่อให้มันมีความยั่งยืนของระบบ นะครับเดี๋ยวลองดูรายได้ของผังหนึ่งแล้วท่านจะ รู้สึกว่าสุดยอดแล้วท่านจะต้องได้ตัวเลขนี้เป็นที่แน่นอน จากบริษัท WMS เพราะว่าเป็น แผนที่ช่วยคนรากหญ้าเพราะรากหญ้าสามารถที่จะเข้าถึงได้ถ้าในบริการอื่นๆของเครือข่ายอื่นๆรากหญ้าหมดสิทธิ์เพราะว่ามันมีตัวสินค้าสินค้าก็ต้อง เป็นนู่นแหละหลักพันแล้วหลักหมื่นนะถูกไหมครับแต่ตรงนี้รากหญ้าเข้าได้ นะครับแล้วทุกคนที่เข้ามาในระบบนี้ต้องลงผังที่หนึ่งก่อนไม่ว่าจะเป็นคนจนคนปานกลางหรือคนรวยจะต้องเข้ามาอยู่ในผังที่หนึ่งก่อน นะครับ อยู่ในผังที่หนึ่งก่อนนะครับเข้ามาทุกคนเข้ามาในผังที่หนึ่งเหมือนกันทุกคนหมายความว่าคนจน คนรวย คนปานกลางเข้ามาในผังที่หนึ่งก็คือว่าสามารถที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้เพราะนั้นองค์กรของเราจะใหญ่มากๆเป็นผังไบนารี่ที่ใหญ่มากๆบอกไว้เลยนะครับเพราะว่าแน่นอนถ้าใครเลือกแพ็กเกจ2คือ7รหัส ท่านเข้าทีละ3เลยนะครับเข้าทีละ3 1คนเข้ามาก็เข้ามาในผังรวม3 3 3 3 3 3 3อันนี้ยังไม่ถึงตัวบอทนะฮะยังไม่ถึงตัวบอทนะครับถ้าเป็นเครือข่ายอื่นท่านจะมีแค่1รหัสแต่ของเรารหัสต่างๆนี้ซ่อนอยู่ใน1 user นะครับเพื่อที่ทำให้ทุกท่านได้มีรายได้ที่สูงขึ้นแต่มาดีไซน์ใน user ของท่านว่าใน user ของท่านจะมี3รหัสหรือ7รหัส นะครับอยู่ที่ท่านที่ว่าแนะนำเข้ามาในแต่ละรหัสที่ว่ายังคงหลงเหลืออยู่ตั้งแต่ตอนต้นที่ท่านซื้อแพ็กเกจนะครับ โอเคนะครับค่าบริการรายเดือนก็มาปุ๊บนะครับค่าบริการรายเดือน25 บาทเนี่ยครับ ผังที่หนึ่งนะพอเดือนที่สองนะครับพอเดือนที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเราจะต้องเสียค่าบริการรายเดือนเดือนละ25 บาทไปตลอดชีวิต นะครับเดี๋ยวท่านมีเงินเป็นหลักหมื่น จ่ายเงินแค่25 บาทในผังที่หนึ่งในรหัสนั้นไม่มีปัญหาอยู่แล้วท่านยอมเสีย25แต่ท่านได้เงินที่มากกว่า เพราะนั้นท่านยอมเสีย25เพราะทุกคนจะทำหน้าที่เหมือนกันที่เสีย25 25 25 25เพื่อได้รับเงินที่สูงกว่า ตัว robot ก็ยอมเสีย25ตัวระบบก็มีการไว้เพื่อที่จะต้องเสียค่าบริการรายเดือนทุกเดือนทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองคือเสียค่าบริการรายเดือนตัวบอทก็ทำหน้าที่ที่จะต้องเสียค่าบริการรายเดือนทั้งสองส่วนนี้ช่วยกันระบบจึงไม่มีวันสะดุดและไม่มีวันตายและผังก็ไม่มีวันตาย นะครับ ต่อนะครับ25 บาทนี้ไปไหนครับ25 บาทนี้ค่าบริการรายเดือนนะครับค่าบริการรายเดือนตอนนี้คือค่าบริการรายเดือนอยู่ แยกเป็น2.50 บาท กับ22.50 บาท 2.50 บาทคือเข้าบริษัท นะครับตัวนี้คือค่ารันระบบ เห็นไหมครับจะเหมือนกับตัวนี้เลยครับจะเหมือนกับตัวนี้เลย ถูกไหมครับพอเดือนที่สองปุ๊บมันไม่ต้องจ่ายค่าแนะนำใครแล้วไงครับเพราะนั้น25 บาทถูกตัดไปเพราะนั้นจะเหลือแค่25 บาท นะครับ25 บาทก็คือเข้าบริษัท2.50 บาท นะครับ แล้วจ่ายเป็นค่ารันระบบ22.50 บาท 22.50 บาทนี่ครับ คนนี้ครับครบเดือน อันนี้คือคนใหม่นะคนใหม่จ่ายเข้าไปเห็นไหมครับคนใหม่จ่ายไป คนเก่าก็เสียค่าบริการรายเดือน15 ชั้นเหมือนเดิมก็จ่ายผ่านเราไปผ่านเราไปผ่านเราไปเห็นไหมครับ15 ชั้นคูณ 1.5 คือ 22.5 เพราะนั้นคนเก่าก็เสียค่าบริการรายเดือนคนใหม่เข้ามาก็จ่ายค่ารันระบบ เห็นไหมครับ พอทุกคนทำหน้าที่อย่างเนี้ยมันถึงมีเงินหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะนั้นเดือนที่2คนเก่าเสียค่าบริการรายเดือนก็จะมาอีก 1.5 1.5 คนใหม่เข้ามา4คนก็ได้อีก 1.5 เพราะนั้นท่านจะได้2ส่วนนี้บวกกันเป็นเงิน9 บาท เห็นไหมครับเมื่อเดือนที่3ผ่านไป เดือนที่3ผ่านเข้ามาไม่ใช่ผ่านไปผ่านไปจะเข้าเดือนที่4แล้วนะครับเดือนที่3ผ่านมาครับเพราะเราต้องการดีไซน์ว่าให้ท่านมี1เดือน1ชั้นให้ได้นะครับจากที่คำนวณตัวระบบกันไว้แล้วนะครับ นี่ยังไม่ถึงพระเอกของเรานะครับแพลตฟอร์มพระเอกของเราคือ Genius Robot ซ้อมอยู่ซ้อมภาษาอังกฤษอยู่นะครับเมื่อคืน Genius Robot <laughs> โอเคนะครับเดือนที่3มาอันนี้คือเดือนที่1เดือนที่2เดือนที่3มาครับ ความสนุกเริ่มเกิดขึ้น เพราะฐานยิ่งกว้างท่านเริ่มมีเงินมากขึ้น ถ้าเป็นเครือข่ายอื่นฐานยิ่งกว้างยิ่งน่ากลัวที่น่ากลัวคือว่ามันไม่มีคนมาต่อถูกต้องไหมครับแต่ว่าเรามี robot มาต่ออยู่ตลอดเวลาฐานยิ่งกว้างยิ่งได้เงินเยอะจากที่นี่ครับผังไม่มีวันตันและไม่มีวันตายจากระบบ WMS นะครับในชั้นที่1ท่านได้3 บาทชั้นที่2ได้6 บาทชั้นที่3ได้12 บาทชั้นที่4ได้24 บาท นะครับ24 บาทก็รวมตรงนี้เป็น45 บาทรวมทุกชั้นมานะครับเพราะฉะนั้นถ้ารวมมาทุกชั้นเดือนที่6ท่านจะได้189 บาท เห็นไหมครับเดือนที่6ยังอยู่ที่หลักร้อย นะครับระบบนี้คือท่านต้องรออย่างใจเย็นๆนะครับน้ำซึมบ่อทรายไปเรื่อยๆยิ่งเดือนมากเดือนขึ้นไปเรื่อยๆท่านก็รับมากขึ้นเรื่อยๆเดือนที่6ท่านได้189เดือนที่7ท่านได้381ท่านเดือนที่8ได้765เดือนที่9ได้หลักพันและ 1,533นะครับ เดือนที่10จาก 1,500 มันก็ไป2เท่าแล้วนะครับไป 3,000 กับ69 บาท นะครับเดือนที่11ท่านได้อยู่ที่ 6,141 บาทนะครับเดือนที่12ท่านได้หลักหมื่นแล้ว นะครับไม่มีเดือนไหนที่จะได้น้อยกว่าเดิมเพราะองค์กรโตขึ้นโดยรหัสสมาชิกและรหัสของบอทยังไม่ถึงทีเดี๋ยวก็ดูในผังที่2เพราะว่าไม่ต้องการให้มีผังตันและผังตายอย่างที่ท่านเคยล้มเหลวมา ดีไซน์ออกมาให้ท่านแล้วท่านเอาตัวเข้ามาในระบบ Double MS เท่านั้นเอง นะครับเดือนที่12ท่านได้ 12,000 เดือนที่13ท่านได้ 24,000 เดือนที่14ท่านได้ 49,000 เดือนที่15ท่านได้ 98,000 เดือนที่15ท่านได้ 98,000 แล้วถามว่าอันนี้คือ15ชั้นแล้วนับได้ 98,000 ในเดือนที่15แล้วถามว่าเดือนที่16ยังได้ตังค์ไหม นะครับถามว่าได้ตังค์ไหมได้ครับได้เท่าไหร่ครับได้ 98,000 เท่าเดิมครับเพราะท่านมีองค์กรของท่านเต็ม15ชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือ 65,534 รหัสแล้วรหัสพวกนี้จะต้องเสียค่าบริการรายเดือนทุกเดือนเพราะนั้นจึงมี 1.5 มาทุกเม็ดเลย เพราะนั้นถ้าท่านได้ 98,000 ในเดือนที่15เดือนที่16 17 18และก็ไปตลอดชีวิตชั่วกาลนานท่านจะได้เดือนละ 98,301 บาท อันนี้คือแม็กซิมัม ท่านจะได้อยู่ที่ 90,000 เขียนให้ชัดๆเอาให้ชัดๆโอเคนะครับ แม็กซิมัมนะครับแม็กซิมัมอยู่ที่ 98,300 กับ 1 บาท จากองค์กรของใต้ท่านจำนวน15ชั้นรวมกัน 60,000 กว่ารหัสท่านจะได้อย่างนี้ทุกเดือน ทุกเดือน ต่อ1รหัสด้วย ต่อ1รหัสด้วยนะครับอันนี้พูดถึงหน่วย1รหัสนะครับ หน่วย1รหัส ที่จะทำให้ทุกท่านได้เล้าใจคือว่าถ้าท่านเลือกแพ็กเกจที่2จะทำ3นิ้วไม่ใช่ แพ็กเกจที่2ท่านลง7แต่ท่านมา3เมื่อกี้ที่ผมพูดตอนต้นท่านจะมาเรียงอยู่3เลยนะครับ นี่ฮะสมมตินะครับอย่างนี้ผังองค์กรรวมเมื่อกี้ ถ้าท่านเข้ามาเมื่อกี้ ท่านเข้ามานี่เป็นผังรวมอยู่ท่านเข้ามา3รหัสเมื่อกี้ที่ได้คุณสมบัตินะครับ7แล้วขึ้นได้3มันจะมาอย่างนี้เลยนะครับนี่นี่นี่1 2และ3จะมาอยู่ติดกัน แล้วรหัสนี้ได้ 98,000 ไปแล้วทำไงครับ 98,301 บาท รหัสนี้ก็จะได้ทันทีครับเพราะมันอยู่ติดกันเพราะฉะนั้นท่านจะได้ 98,301 บาท3รหัสพร้อมกันหมายความว่าท่านก็จะได้แบบนั่นเลย3รหัสพร้อมกันในเวลาที่ใกล้เคียงกัน นะครับท่านก็ 98,000 ไปคูณ3ไปคูณ3เห็นไหมครับเพราะมันมา3รหัสพร้อมกันไงครับเพราะท่านเลือกแพ็กเกจ7แต่ถ้าท่านเลือกแพ็กเกจ3มันเข้ามา1 1ท่านก็ได้ 98,000 แต่ถ้า3เม็ดติดกันที่มาต่อในผังรวมท่านก็คูณเข้าไป3 1 3คูณ1ได้3 3คูณ0ได้0 3 3 9 8 3 24ถูกต้องไหมครับ9 3 27ทด2ก็เป็น29ท่านจะได้ 294,903 บาทณเวลานั้น เพราะ1เม็ดได้ 98,000 แล้วท่านเข้าไป3เม็ดติด นะครับนี่ครับนี่คือผังที่1นะครับที่มี3รหัสของท่านแล้วอีก4รหัส ที่เรียกว่าไอ้4รหัสรหัสที่4ที่5ที่6ที่7เขาก็จะมาตามว่าเขาแนะนำณตอนไหนเขาก็จะไปอยู่ในผังองค์กรซึ่งอยู่ไกลกว่า3รหัสแรกตรงนี้ไม่ใช่ว่าอีก4ปุ๊บก็จะมาติดกับ3รหัสแรกไม่ใช่นะครับเขาเข้ามาตอนไหนก็ไปต่อผังองค์กรรวมณเวลา real time ณตอนนั้น นะครับ4 5 6 7เดี๋ยวมีอีก4เม็ดเข้ามาถ้าท่านมีความสามารถที่จะแนะนำผู้คนได้แต่ถ้าท่านไม่แนะนำผู้คนท่านทิ้งไว้3รหัสเอา4รหัสไอ้ท่านทิ้งเข้ามาในผังหนึ่ง3รหัสทิ้งไว้ข้างนอก4ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ท่านก็ได้ 29,400 เอ้ย 20,000 ไม่ใช่ 20,000 ตกไปหลักหนึ่ง 294,903 เห็นไหมครับจากที่ท่านไม่ได้แนะนำใครเลยแค่ท่านแนะนำตัวเองท่านเลือกแพ็กเกจ7รหัสเข้ามา3เห็นไหมครับโดยที่ท่านไม่ต้องไปวุ่นวายกับชีวิตคนเลยท่านไม่ต้องแนะนำท่านก็ได้เท่านี้ครับเพราะท่านแนะนำมา ท่านแนะนำตัวท่านเองท่านแนะนำตัวท่านเอง นะครับอย่าปฏิเสธว่าอย่าไปแนะนำตัวเองไม่ได้นะครับท่านแนะนำตัวท่านเองแล้วนะครับแต่ถ้าท่านอยากจะได้มากกว่านั้นก็เอา4เม็ดนะครับไปแนะนำอีก8คน นะครับ